คนจริงไม่โม้ คนโชว์ไม่จริง จีนโบราณบอกเอาไว้นะครับว่า วีรกรรมความชอบที่เราเคยทำเอาไว้ในอดีต ปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ต้องพูดถึงมัน แล้วก้าวสู่อนาคต มันจะเป็นประโยชน์กับชีวิตมากกว่าครับ
ไทยคำจีนคำPoadcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร
ไทยคำจีนคำPoadcast นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับผมประวิทย์ทั้งทวีสุขนะครับ บรรยากาศที่เมืองจีนภายในห้องพักเหมือนเดิม ก่อนออกไปทำงานนะครับ ก็อยากจะมาชวนคุยถึงสำนวนอมตะอีกหนึ่งท่อนนะครับ ที่บรรพบุรุษจีนโบราณเนี่ยฝากเอาไว้ให้นะครับ เมื่อนำมาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าได้เนื้อหาสาระและเป็นประโยชน์มากๆ รวมถึงเราเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์เคยพบเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้บ่อยๆ นั่นก็คือสำนวนที่ว่าเห่าขั้นผู้ถีตั้งเหนียนหยงนะฮะเห่าขั้นก็แปลว่ายอดคนนะฮะปู้ถีถีเนี่ยแปลว่าถือนะฮะหรือว่าถือขึ้นมายกขึ้นมานะครับก็ยกทั้งของและคำพูดนะฮะในที่นี้หมายถึงยกคำพูดนะครับตั้งเหนียนก็แปลว่าปีนั้นตอนนั้นนะครับหยงก็แปลว่าความกล้าหาญหรือว่าวีรกรรมความกล้านั่นเองรวมๆก็แปลว่ายอดคนมิเอ่ยถึงวีรกรรมในอดีตครับ ขยายความได้ว่าอย่างไรนะครับในสไตล์วิทย์ไทยคำจีนคำนะครับบางทีพี่ๆหลายๆท่านที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะมีความรู้ในเรื่องของภาษาจีนดีกว่าผมเสียอีกอาจจะตีความได้คนละแบบหรืออย่างไรก็สามารถมาแชร์แบ่งปันนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเห่าขั้นปู้ถีตั้งเหนียนหยงก็คือคนที่เคยทำความดีความชอบสร้างผลงานให้โลกเลื่องลือก็จะไม่กล่าวถึงไม่เอ่ยถึงวีรกรรมของตัวเองในอดีตครับจริงๆในวงเล็บก็คือถ้าคนอื่นจะกล่าวถึงวีรกรรมของเราความดีความชอบความเก่งกาจของเราในอดีตเนี่ยก็คงจะไปห้ามเขาไม่ได้แต่ตัวเราเองเนี่ยไม่ควรจะกล่าวถึงเรื่องของตัวเองในอดีตนะครับในวงเล็บอีกท่อนหนึ่งมากจนเกินไปนักในบางครั้งมีคนถามอาจจะเล่าได้พอประมาณแต่อย่าจุดประเด็นอย่าพูดก่อนหรือที่เรียกว่าอย่าคุยโวอย่าคุยโม้อย่าอวดนั่นเองครับเพราะคนโบราณท่านมองว่าสิ่งเหล่านี้นะครับการคุยโวคุยโม้เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับเหมือนสมัยโบราณนะครับเจ้าเมืองคนนี้นะครับอาจจะเล่าว่าสมัยก่อนตอนข้าเป็นแม่ทัพนะไปตีเมืองนั้นเมืองนี้ได้ฮ่องเต้สั่งการมาข้าจัดการให้ได้ข้าครองแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลมันไม่เป็นประโยชน์มันเป็นการไม่อยู่กับปัจจุบันจริงๆมันสอดคล้องกับสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้นะครับคือมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปนะครับโมเมนต์นี้เราทำอะไรอยู่ก็ขอให้มีสมาธิกับสิ่งที่ทำอยู่นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับความถ่อมเนื้อถ่อมตัว ตามความคิดของลัทธิขงจื้อด้วยนะครับคือการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตนะครับเป็นสิ่งที่ตัวเองภาคภูมิใจก็จริงนะฮะหนึ่งคือไม่อยู่กับปัจจุบันสองคือไม่ถ่อมตัวเป็นการคุยโวโอ้อวดมากจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นปรัชญาทางฝั่งไหนก็มองว่าไม่เป็นผลดีกับชีวิตนะครับสิ่งที่ดีคือโฟกัสนะครับมีสมาธิกับเรื่องที่ทำอยู่ในปัจจุบันระวังคำพูดนะครับแล้วก็ก้าวหน้ามุ่งไปสู่เป้าหมายอย่างมั่นคงว่าเราจะก้าวไปทางไหนเราจะสร้างวีรกรรมอะไรต่อไปในชีวิตสร้างชื่อเสียงอะไรต่อไปในอนาคตภายภาคหน้าดีกว่าคุยโวคุยโม้โอ้อวดกับวีรกรรมในอดีตแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องดีแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจนะครับแต่พูดมากเกินไปเนี่ยพลังของมันนะครับความยิ่งใหญ่ของมันจะเสื่อมลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคุยโม้คุยโวโอ้อวดจากปากของคนที่สร้างวีรกรรมนั้นเองจีนโบราณท่านว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งและไม่เป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งเลยกลายมาเป็นท่อนอมตะคือเห่าขั้นผู้ถีตั้งเหนียนหยงท่อนนี้นะครับคนจีนส่วนใหญ่ก็รู้จักกันทั้งแผ่นดินและไทยคำจีนคำของเราก็นำมาแปลเป็นภาษาไทยนะครับบอกเล่าแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กับทุกท่านคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รับชมอยู่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของวิดีโอหรือว่ารับฟังเสียงของผมอยู่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากหวังว่าสำนวนนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอีกเช่นเดิมนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยรวมถึงทีมงานทุกคนในการรวบรวมไล่เรียงข้อมูลนะครับผลิตออกมาเป็นเนื้อหาสาระเหมือนเดิมครับทาง Awake Media ไทยคำจีนคำสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวไปทำภารกิจก่อนแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปของเราทางไทยคำจีนคำสวัสดีครับ
ไทยคำจีนคำPoadcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร